สิบ สัตว์โลกกับสิ่งพิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หนึ่ง ละองละมั่ง มันมีความพิเศษอยู่ที่ขนของมัน สามารถเปลี่ยนสีขนได้ โดยฤดูร้อนขนจะเป็นสีขาว และฤดูหนาวขนจะเป็นสีน้ำตาลอมเทา ละองละมั่งเป็นสัตว์สงวนตระกูลกวาง พบในแถบประเทศไทย พม่า ลาว กัมพูชา และอินเดีย ในตัวผู้จะมีเขาเรียกว่าละอง ส่วนตัวเมียไม่มีเขาจะเรียกว่าละมั่ง ปัจจุบันละองละมั่งที่เกิดจากธรรมชาติใกล้สูญพันธุ์แล้ว ส่วนมากที่เห็นอยู่เกิดจากการเพาะขยายพันธุ์โดยมนุษย์ โดยประเทศไทยประสบความสำเร็จการทำละมั่งหลอดแก้วตัวแรกของโลก ได้เป็นเพศเมียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สอง ไลเออร์เบิร์ด ไลเออร์เบิร์ดเป็นนกที่มีความพิเศษน่าอัศจรรย์มาก มันคือเจ้าแห่งการเลียนเสียง เพราะมันสามารถเลียนเสียงนกตัวอื่นๆได้กว่า ยี่สิบ ชนิด และเลียนแบบทุกเสียงที่ได้ยินมาในสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ ถึงแม้ว่าเสียงนั้นจะซับซ้อนมากๆ มันก็สามารถเลียนแบบได้ แต่ก็มีเรื่องที่ชวนเศร้า เพราะเสียงที่พวกมันเลียนแบบบ่อยๆนั้น พบว่าเป็นเสียงเลื่อยยนต์ที่ทำลายตัดไม้บ้านของพวกมันนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วพบว่าความจริงที่มันทำเสียงไพเราะและแผนหางที่สวยงาม ก็เพื่อเรียกความสนใจจากคู่ของมันนั่นเอง ซึ่งไลเออร์เบิร์ดเป็นนกพื้นเมืองที่รู้จักกันดีของประเทศออสเตรเลีย สาม เมียร์แคท เมียร์แคทมีความพิเศษสามารถสร้างม่านกันแดดที่ดวงตาได้ โดยขนสีดำรอบดวงตาของมันจะดูดซับแสงแดดที่ส่องลงมาทำให้มันสามารถมองเห็นนักล่าได้อย่างชัดเจนแบบสุดลูกหูลูกตา และมันมีประสาทสัมผัสและการระแวดระวังภัยที่ดีมาก โดยเฉพาะเรื่องการรับฟังเสียง มันจะสามารถได้ยินเสียงในรัศมีถึง ห้าสิบ เมตร และจะอพยพย้ายที่อยู่เมื่อมีภัย ซึ่งมันจัดอยู่ในวงพังพร และมีถิ่นอาศัยอยู่ในทะเลทรายคาลาฮารีทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกา สี่ ปลิง ปลิงมีความพิเศษเพราะมันเป็นสัตว์ที่มีถึง สามสิบสอง สมอง กระจายอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งปลิงเป็นสัตว์ไม่มีพิษ แต่เป็นสัตว์ที่ดูดเลือดสัตว์อื่นและมนุษย์เป็นอาหาร และเพราะลักษณะเฉพาะของปลิงที่ชอบดูดเลือดเป็นอาหาร จึงนิยมใช้ปลิงในการบำบัดโรค ซึ่งปลิงมีถิ่นอาศัยอยู่ทั่วไปในน้ำนิ่งตามหนอง ห้า อีกา อีกาสามารถจดจำใบหน้ามนุษย์ทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับมันได้ทั้งตลอดอายุขัยของมัน ว่าทำดีหรือทำไม่ดีกับมัน ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นความพิเศษมากๆ และมันเป็นนกที่อยู่ง่ายกินง่าย มีนิสัยค่อนข้างดื้อและกล้ามาก เป็นนกที่กระจายพันธุ์เป็นวงกว้าง ปัจจุบันในประเทศไทยมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ห้ามค้า ห้ามเพาะพันธุ์ ห้ามครอบครองอีกด้วย หก หนูขนเสี้ยน หนูขนเสี้ยนมีความสามารถในการเอาตัวรอดเป็นเลิศ มันมีขนที่แข็งขึ้นแซมบนลำตัวทางด้านหลัง มันสามารถสลัดหนามเล็กๆรอบตัวของมันออกไปได้ เพื่อหนีจากการถูกล่า และหนามเหล่านั้นก็จะงอกขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งหนูขนเสี้ยนนี้พบเพียงในประเทศไทยแห่งเดียวเท่านั้น ปัจจุบันหนูขนเสี้ยนนี้ลดปริมาณจำนวนลงจนใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากโลก เจ็ด หมีกริสลี สิ่งพิเศษที่มากับตัวมันก็คือเป็นสัตว์ที่สามารถได้กลิ่นของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ไกลออกไปถึง สิบแปด ไมล์ ความเร็วในการวิ่งเร็วถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมันยังเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แต่มันก็กินพืชและผลไม้ด้วยเช่นกัน หมีกริสลีเป็นสัตว์ใหญ่ที่ถือว่าเป็นสัตว์สันโดษ ดุร้ายและอันตราย และบุกเข้าทำร้ายและฆ่าผู้รุกราน ไม่เว้นแม้แต่มนุษย์ ซึ่งมันมีถิ่นอาศัยกระจายอยู่ทั่วไปใน阿拉สก้าและทวีปอเมริกาเหนือ